สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามของวันนี้เนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งตารอแล้วก็ติดตามนะคะ ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นานมากแล้ว ตั้งแต่งวดที่แล้วยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ เมื่อกี้เข้าไปตอบก็ดีใจมากเลยทุกคนแบบเฝ้ารอจดจ่อนะคะ ก็งวดนี้ก็หวังว่าจะรวยไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันเมื่อวันพุธที่ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าเขาฝันซ้อนฝันว่าตัวเองเนี่ย เห็นเลขหลายตัว แต่ชอบ หนึ่งสี่แปด กับ ศูนย์สี่ ก็เลยซื้อสองเลขนี้ ซื้อทั้งบ้านเลย พอเลขออก หวยออก สามเจ็ดห้า เขาบอกเสียดายมากผิดทั้งบ้านเลยค่ะ เขาดู ดูในโทรศัพท์ทางเฟซนะคะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าย้ายบ้านกับแฟน ในฝันเนี่ยเจอเพื่อนบ้านสองคนผัวเมีย เราก็คุยกับเขา เขาเพิ่งคลอดลูก เขาเลี้ยงน้องหมาด้วย เราก็อุ้มน้องหมาเขา เราเห็นเขาเนี่ยเอาอะไรมาตาก เขาบอกว่าลูกแฟงไว้กินบำรุง พอคุยเสร็จเนี่ย เรากับแฟนก็ลงไปกินข้าว ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าให้ไปซื้อหวย ห้าเก้าสี่ เขาบอกว่าให้รีบซื้อนะ เดี๋ยวเลขมันเต็ม เราก็เปิดเว็บเข้าไปซื้อ ห้าหกสี่ ซื้อได้ แต่ ห้าเก้าสี่ อ่ะ ซื้อได้แค่สามกลับ เราเลยร้องโหอะไรเนี่ย ทำไมซื้อได้แค่นี้ จากนั้นแฟนก็พาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านตลาด เราตื่นเต้นมาก มีของขายเยอะแยะเลย แต่เราพูดบ่อยมากเลยคือ พี่ดูสิ ดูสิ มีแต่ร้านขายหอยเต็มเลย ในฝันเนี่ย ไปเจอเขามีโต๊ะให้ทำบุญ เรากับแฟนเลยจอดแล้วก็ลงไปทำบุญกัน ปีที่แล้วออก เก้าเก้าสี่ ไอตัวเลข ห้าเก้าสี่ ในฝันเนี่ยเขาซื้อได้แค่สามกลับ แต่ที่เขาซื้อได้คือ ห้าหกสี่ ห้าหกสี่ ในปีพศเนาะ สองห้าหกสี่ นี่เป็นเดือนธันวาแล้ว งวดนี้เต็มแล้วก็อั้นเรียบร้อยนะคะ หกสี่สี่หก เลขพศ เพราะว่ามันมันใกล้จะปีใหม่อ่ะเขาก็เลยอั้นปิดเลขนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง ฝันว่าไปงานกาชาด ไปจับฉลากได้เบอร์ สองสองเจ็ด กับสองสี่เจ็ด ได้รางวัลด้วยนะ เบอร์สองสี่เจ็ด ได้รางวัลใหญ่เป็นเนื้อกะละมังหนึ่ง ก่อนกลับน่ะ มีคนเน้นบอกว่าเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าสองเจ็ด สองเนี่ยถ้าฝันแบบประมาณเนี้ยว่าจับฉลากแล้วก็ได้รางวัลได้เป็นเนื้อกะละมังหนึ่งด้วยนะ ตัวเลขสองสี่เจ็ด ใกล้เต็มแล้วค่ะ แต่ว่าตัวเลขสองตัวสองเจ็ดสี่เจ็ดอั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเป็นฝันของพี่สิ พี่สิฝันเมื่อวันพุธที่ยี่สิบสี่ พี่สิเป็นคนฝันแม่นนะคะ งวดที่แล้วถ้าใครตัดเล่นนะ ห้าเจ็ดสี่ของพี่สิเข้าสองตัวนะคะ ห้าเจ็ด งวดนี้พี่สิฝันหลายฝัน แต่ก็มันก็เลือกมาฝันเน้นๆเนาะ พี่สิเขาฝันว่าขอเลขลาวปู่ แต่ แต่ไม่มั่นใจนะคะว่า ฝันว่าไปกราบพระที่ถ้ำ เขาเห็นเลขซ้ำซ้ำซ้ำหนึ่งเก้าศูนย์ แต่ไม่ทราบว่าเลขอะไร แล้วก็ตื่น ตีสามลมฝนพายุน่ากลัวไม่กล้านอน เผลอหลับอีกที ฝันว่าขับรถยนต์สีขาวไม่รู้รถใคร ความจริงก็ขับไม่เป็นด้วย ขับมาเรื่อยๆ มีคนแก่ผู้ชายหลายคน ใส่ชุดขาว มีมีผ้าขาวม้าพาดบ่าทุกคน ยืนโบกรถสิ สิจอดรถ ถามตาจะไปไหนกัน ตาบอกไปที่ที่หนูจะไปนั่นแหละ และลูกตามีเงินจ่ายให้สิ บอกขึ้นได้แค่สี่คนนะคะ ตาบอกว่าตาให้ตังคนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราดีใจมาก เพราะในตัวเนี่ยมีเงินแค่เจ็ดสิบห้าบาทสุดท้าย ดีใจได้เงินเพิ่ม และตาบอกพวกตาไม่ให้หนูอดหรอก สิยิ้มมีความสุขมากๆในฝัน หนึ่งเจ็ดห้า งวดที่แล้วไม่ออก งวดนี้ตัวเลขหนึ่งเจ็ดก็ดัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสาม เอ่อ เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้จักมาก่อน เขียนเลขใส่กระดาษมายื่นให้เรา เราก็หยิบมาดูเลขเจ็ดห้าหก สักพักเนี่ยก็มีประกาศหวยรัฐบาลไทย คนกำลังรอลุ้นหวยกันหลายคนมาก สักพักก็ประกาศเลขข้างล่างเลขที่ออก หกห้า เราดีใจมาก เพราะถูก ในฝันเนี่ยเลขข้างบนออกหนึ่งห้า แต่ก็ถูกแค่หกห้าตัวเดียวนะคะ ถ้ากลับตัวเลขก็จะเป็นเก้าห้า ข้างบนเขาบอกว่าหนึ่งห้า ข้างล่างหกห้าเนาะ ก็เอาเลขเจ็ดที่ว่าเขาให้เจ็ดห้าหกอ่ะ ห้าหกมันออกข้างล่างแล้วมันเหลือเลขเจ็ดใช่ไหม ข้างบนออกหนึ่งห้าก็เจ็ดหนึ่งห้าไปเลย อันนี้บางตีเองนะ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพุธที่ยี่สิบสี่ ฝันช่วงตีสี่ตีห้า ก็ฝันว่าเราเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกรางวัล เอ้าฝันว่าเราเนี่ยถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ได้เงินมาหกล้าน เลขที่ถูกนะคะ เอ่อ เขาจำได้แค่นี้เนาะ สี่แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดสามสอง ข้างล่างน่าจะเป็นสามสอง ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ เขาฝันว่าขับรถยนต์ไปขนไม้ ขากลับในยางรั่วทั้งสี่ข้าง ทะเบียนรถ เก้าหกเก้าแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่าพี่ชายจุดธูปหวยให้เขาเห็นเลขหนึ่งเก้าเจ็ด แต่ตัวคนฝันเนี่ยได้สองเจ็ดสอง เลขเจ็ดก็ยังวนวนวนเวียนเวียนอยู่นะคะ หลายงวดแล้วเลขเจ็ด ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ยี่สิบสาม ฝันว่าเดินผ่านต้นโพ มีควันสีขาวลอยอยู่กลางต้น แล้วค่อยๆแตกออกมาเป็นตัวเลข สามเจ็ดเก้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสาม เขาฝันว่ามีคนเอาโลงศพมาตั้งไว้หน้าบ้าน บอกว่าเอามาใส่หนู หนูตายแล้ว คือคนฝันเนี่ยตาย หนูเลยงง งงว่าตายตอนไหน กลัวด้วย โลงศพสีขาวหนูเองก็คุยกับน้าอาเหมือนมีชีวิตอยู่ เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปโลงศพ เลขฝาโลงด้วยค่ะ เห็นเลขฝาโลง มีปลาสองตัวอยู่ที่ฝาโลง ปลาสองตัวก็แปดสองเนาะ คนฝันอายุเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ เกิดวันที่สามสิบ พศสามสี่อายุสามสิบ บ้านเลขที่แปดสิบสาม โทรศัพท์เบอร์ท้ายแปดเก้าเจ็ด เขาบอกเห็นเลขฝาโลงแต่เขาไม่ได้บอกเลขฝาโลงนะคะ บอกว่ามี เลขฝาโลงมีปลาสองตัว ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด แม่ฝันว่าไปเจอญาติเก่า แล้วเขายื่นกระดาษมาให้ เขาเขียนเลขตัวสีแดง เลขสี่หกสามนะคะ ตัวสีแดง ไม่แน่ข้างล่างอาจจะออกสี่หกนะ สี่หก เมื่อคืนฝันว่าขับรถชนเด็กผู้หญิง ทะเบียนรถเจ็ดสี่สามเก้า เขาบอกว่าถ้าเขาฝันเกี่ยวกับเด็กเนี่ย สถิติ ที่เขาเคยฝันเนี่ย มีสิทธิ์ไปรัฐบาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้น่าจะเล่นหวยรายวันนะคะ อ่ะ วันนี้ก็มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ